ในด้านคณิตศาสตร์ เด็กๆสามารถเรียนรู้การสร้างความคิดรวบยอดและเริ่มเข้าใจหลักการ หรือแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับรูปร่างรูปทรง การเปรียบเทียบ การนับ ขณะที่ในช่วงเวลานี้ในด้านทักษะทางภาษา เมื่อเด็กๆสร้างศิลปะ เด็กๆจะพยายามที่จะอธิบาย และแบ่งปันงานศิลปะของตนเองให้ผู้อื่นรับรู้ กระบวนการนี้เด็กๆจะพัฒนาทักษะทางภาษาคุณครูหรือผู้ปกครองสามารถส่งเสริมพัฒนาด้านนี้ โดยการฟัง ถามคำถามเพื่อต่อยอด โดยคำถามที่ถามควรจะเป็นคำถามปลายเปิด นอกจากนี้ในช่วงเวลานี้ยังเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ปกครองหรือคุณครูจะให้โอกาสเด็กได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ จากการขยายคำช่วยเด็กในการตอบนั่นเองสำหรับศิลปะกับการพัฒนาในด้านคณิตศาสตร์นั้น เด็กๆสามารถเรียนรู้การสร้างความคิดรวบยอด และเริ่มเข้าใจหลักการหรือแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับขนาด รูปร่าง รูปทรง การเปรียบเทียบ การนับ การสร้างแบบแผน การวาดรูปภาพ ทั้งการวาดรูปคน การวาดรูปภาพสิ่งต่างๆรอบๆตัว จะเกิดขึ้นหลังจากที่เด็กมีความสามารถที่จะควบคุมกล้ามเนื้อเล็กได้ดีมากขึ้นแล้วเมื่อเด็กๆเริ่มมีการเชื่อมโยงทางการคิด เชื่อมโยงประสบการณ์เข้ากับสัญลักษณ์ที่เด็กๆแสดงออกผ่านงานศิลปะบ่อยๆ ช่วงเวลานี้ การสร้างความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับรูปร่าง รูปทรง จะปรากฏขึ้น การจัดแจงสัดส่วนของภาพ การวางสัดส่วนของวัสดุต่างๆ ที่เด็กวาด เป็นความเข้าใจเรื่องของรูปร่าง การจัดแบ่งช่องว่างระหว่างสิ่งต่างๆ ระยะห่าง ความถี่ ความใกล้ความไกลของวัตถุต่างๆในกระดาษ เป็นการเกิดขึ้นของความเข้าใจ เรื่องมิติสัมพันธ์ เรื่องระยะ และการทำเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ซ้ำแล้ว ครั้งแล้ว ครั้งเล่า จะทำให้เด็กเกิดประสบการณ์การเรียนรู้ ความไม่ตั้งใจในการสร้างงานศิลปะ เกิดขึ้นเป็นความตั้งใจ ความไม่ตั้งใจในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เกิดอย่างตั้งใจในภายหลัง ท้ายสุดจะเกิดเป็นความชอบในการเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรง เกิดเป็นการเรียนรู้ที่จะชอบคณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบ การวัด และการนับ การรู้ค่าของตัวเลขต่อไป
ศิลปะคือการถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด ดนตรีก็เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่ง กิจกรรมศิลปะและดนตรีจึงเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกถึงความรู้สึก อารมณ์ ความงาม นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้เด็กเติบโตและเรียนรู้ เพื่อที่จะรู้จักตนเองและโลกรอบตัว ซึ่งเป็นประสบการณ์สำคัญที่ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้และเกิดสุนทรียภาพ